สวัสดีครับ พบกับพ่อลูกชอบกอล์ฟนะครับ วันนี้เราจะไปออกรอบที่ไหนครับ
วันนี้เรามาเมืองกาญนะครับ เราจะไปตีกอล์ฟที่ Blue sapphire golf Club ครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
ตอนนี้เราจะไปหลุมหนึ่งนะครับ Nice shot Action
โอ้โหแรง
อุ้ย
กดไม่ทันดิ
โอ้
เนี่ยทะลุเลย
โอ้โหนะครับทะลุ ยังไม่อ่อนเลย โอ้ยเนาะ
ได้อยู่เข้าลายแล้ว
นี่เข้าลายนะครับ
เออ
เฮ้ย
9โอเค
เดี๋ยวไปต่อกันที่หลุมสองกันนะครับ ตอนนี้นะครับเล็งมาดูกันว่าจะทะลุไหม มีโอกาสทะลุสูง ตีเลยครับ
ไม่ทะลุหรอกขวาหนึ่ง
อุ้ย Nice shot ถ่ายไม่ทันนะครับ แต่ก็ on ไปสวยๆเก่งซะเกิน นี่นะครับ มาเจอกันที่หลุมสาม Nice shot Nice shot โอ้ ไม่โค้งนะครับ ไม่ใช่ nice shot เลย
ไม่เป็นไร
โอ้ nice shot นะครับ
สวย
ส่วนถ้ามีคนถามว่าทำไมไม่ถ่ายตอนพัตต์ด้วยนะครับ พอดีว่า ขี้เกียจครับ เพราะมันต้องถ่ายหลายช็อต โอเคครับ ขอบคุณครับ โอ้โห กัน คลิปซ้ายนะครับ โอ้โห เดี๋ยวน่าจะออนอีกช็อตหนึ่งนะครับ ไปต่อ เอาเลย ปังโอ้ยไม่โดนจริงด้วยนะครับ
เออใจเย็นดิ
สนามสวยไหมครับ คนมานี่ได้นะครับ มาสนามนี้สวยมาก
โอเค3 2 1 โอ้ good shot.
เออ
สั่น โอ้ไอช็อต อ้าว อยู่ตรงธงเลยนะครับ
ดีช็อตแรกแล้วมาแล้ว
เย้ดูหน้าดูหน้า เข้า โอ้โห
โอ้โห
ตรงเป๊ะ
เดี๋ยวป้าไปถ่ายให้หนู
ตอนนี้เราข้าม หลุมสี่นะครับเพราะมีคนตีช้าและพ่อก็ลืมรอนะครับ
ลืมเหรอ
จนไม่ได้ถ่ายพ่อได้หลุม5นะครับขอโทษนะครับ
จุดพลุครับ
ตอนนี้อยู่ใกล้กันนะครับลูก เดี๋ยวยิงลมก่อน หนึ่ง
มัน อยู่สายตาป้า
ชิปเลยนะครับ
เกรง
เขารูนะครับเขารู ปังโอ้ตด ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ตดติดต้นไม้นะครับ
ไป ป้าวางข้ามเนินหญ้ามันยาวป้าวางแผนมาแล้วไหนลูกวินเอาลูกวินอยู่นี่มา
ไหนวางแผนนะครับวางแผนคนวาง
วางแผนแล้วครับ
ตอนนี้หญ้าแข็งมากเลยนะครับ ถ้าทางจะตีชน มีโอกาสสูงนะคะตีให้ไม่ชนถังก่อน ไม่ชนไอช็
สวยครับ
อต ลิงอยู่นะครับ เขาเครียดเขาตึงเครียดมาก ตีเลยนะครับไม่สวิงลม
นี่นะครับเหนื่อย ยิงลงเยอะเหนื่อยครับ
เจอครับ ปัง โอ้โห อยู่ตรงนู่นนะครับ นี่ครับอยู่ตรงใกล้ๆถังสีแดงๆนะครับ
นี่ ช็อตนี้เขาเลือกใช้อีกระเทยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เขา
เล็งธงนะครับ
บอกว่าเล็งธงนะครับ ลูกนี้จะเป็นยังไงนะครับมาดูกันนะครับ
โอ้โหตรงครับ
โดนครับแต่ไม่ถึงครับ
ไม่เล็ง
โอเค เอา
ตอนนี้ อยู่ในลาฟอีกแล้วนะครับเขาตีแย่มาก
เอา
ในลูกครับตอนนี้เขาเปลี่ยนนะครับเขาอยู่ในสถานการณ์
ไม่ ตอนแรกปานึกว่ามันติดต้นไม้จะลัน
ตึงเครียด
แต่นี้มันออกได้ออกไปช่องนี้ได้
ตามสภาพนะครับ
ตามสภาพอยู่แล้วครับ
โนมูลกัน
ระวังระวัง
ระวังวินต้องถอยไปไกลๆสะอาดอะต้องถอยไปไกลๆวงป้ามันกว้างกว่าวงวิน หัวแตกหรอก
เล็งลมรอบหนึ่งนะครับ สองรอบนะครับ
โอ้โหตกไฟอีก
ไปนู่นเลยนะครับ ไปตกทรายนะครับ
วินแปลว่า
ยากมาก เข้าไปสวยงาม
สวย วิ่งเข้าไปใกล้ธงแล้วครับ ไม่ได้ช็อตเสียนี่
ธงอยู่นี่นะครับ ดีไปแล้ว
ปีดลงไปลง
โอ้ย
เบาไปทางขึ้น